สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูพิซซ่ามาฝากกันค่ะ เมนูนั้นก็คือพิซซ่าไข่ค่ะสำหรับพิซซ่าไข่ของเราอันนี้จะไม่ใช้ตัวแป้งพิซซ่าแบบธรรมดาที่เราเคยใช้เลยนะคะ เราจะใช้แค่ไข่อย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำพิซซ่าไข่กันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยจะเป็นเครื่องพิซซ่าค่ะ จะเป็นมะเขือเทศพริกหวานสามสีนะคะ อันนี้แนนซื้อที่ตามแบบเชลฟ์ผักสลัดอะเออจะได้ไม่ต้องซื้อทีเดียวเป็นลูกๆใหญ่ๆใช่ป่ะถ้าสมมติใครที่ไม่ชอบกินอย่างเงี้ยเราก็เลือกมาแค่นี้ก็พอเห็ดฟางค่ะ ไส้กรอกค่ะแล้วก็เบคอน ไข่ไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะส่วนอันนี้จะเป็นพาเมซานชีส พริกไทยค่ะ ออริกาโน่ค่ะ เกลือค่ะแล้วก็ ซอสมะเขือเทศค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำพิซซ่าไข่กันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำพิซซ่าไข่กันเลยนะคะนั้นก็จะนำพวกเครื่องพิซซ่ามาหั่นกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยไส้กรอกเราก็จะหั่นให้เป็นแนวทะแยงหรือว่าใครอยากหั่นแบบกลมๆก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยอันนี้ไม่ห้ามกัน แล้วก็เบคอนค่ะ เอาให้เป็นชิ้นพอประมาณละกัน แบ่งสามชิ้น แล้วก็มะเขือเทศค่ะจะมาฝานบางๆแนะนำให้ใช้มีดคมๆหน่อยนะคะ เห็ดฟาง ก็สไลด์บางๆเช่นกันค่ะ นี่อย่างนี้ อันนี้ สำหรับพริกอันนี้จะหั่นแค่เป็นท่อน แบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะหั่นให้ชิ้นเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลย นี่น่าขอหั่นชิ้นเล็กๆหน่อยละกัน เตรียมไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องทั้งหมดเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็หั่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่กันค่ะ เราก็ใส่เครื่องลงไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยด้วย เพราะว่าเวลาเราทานใช่ป่ะที่ไข่มันจะได้แบบไม่ใช่ไข่อย่างเดียวอะแล้วก็เก็บข้างบนไว้แต่งหน้าด้วยก็ได้ค่ะ ใส่เห็ดลงไปหน่อย พริกหวานด้วย มะเขือเทศเก็บไว้แต่งหน้าอย่างเดียวก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ ปรุงด้วยเกลือพริกไทยหน่อยค่ะ โอเค แล้วก็ตีให้เข้ากันเหมือนไข่เจียวอะค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เราก็หา ถ้วยหรือจานก็ได้นะคะ ที่สามารถเข้าเตาอบได้ นี่นั่นก็เอามาแล้ว ตัวนี้ หรือใครมีจานที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็เทลงไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ ให้มันสุกพอประมาณนิดนึงแล้วค่อยมาแต่งหน้าต่อกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เออลืมบอกไปว่าไฟก็ประมาณสองร้อยก็ได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณสิบ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ดูว่าต้องการให้สุกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไข่ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาออกมาให้ดู นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆไข่เจียวนั่นเอง มันจะเป็นตัวฐานให้เรา แล้วเดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้าเพิ่มด้วย ซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะ ก็ทามันลงไป หรือว่าใครมีเป็นซอสพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้แบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ งั้นทำแบบง่ายๆ อันนี้นั่นอบประมาณห้านาทีเองนะคะ เดี๋ยวจะเอาที่เหลือ มาวาง มะเขือเทศ ไส้กรอกหน่อย เบคอนด้วยค่ะ โอเค อันนี้ก็โรยเกลือพริกไทยหน่อยนึง ผงออริกาโน่ด้วยค่ะ อันนี้หรือว่าจะใส่พร้อมกับตัวซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็ อ่ะ ลืมพริก โรยด้วย มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ให้ทั่วๆ ด้วยพาร์เมซานชีสค่ะ เยิ้มๆกันไปเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเช่นกัน ก็ดูให้ชีสมันละลายอะไรประมาณนี้นะคะ เห็ดสุก แล้วเดี๋ยวเราเอาออกมากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้พิซซ่าของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ ทานมากเลยชีสละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มา โรยเพิ่มด้วยออริกาโน่หน่อยนึง เพื่อเพิ่มความหอม โรยไปเลย พริกไทยหน่อยนึงค่ะ วางตกแต่งด้วย ใบพาสลีย์ก็ได้ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพิซซ่าไข่ของเรานะคะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสก็ได้นะคะสำหรับอัตราเออสำหรับอัตราส่วนเมนูนี้นะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี พ่วงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ